ยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับดวงตาแห่งจักรวาล ในรูปแบบของจานรับสัญญาณยักษ์ ในขณะที่เรามองดูดวงดาวด้วยตาเปล่า กล้องเหล่านี้กำลังฟังเสียงจากห้วงอวกาศลึก เพื่อค้นหาคำตอบของเอกภพ นี่คือการจัดอันดับ 10 กล้องโทรทรรศน์วิทยุชนิดจานเดี่ยว ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียงลำดับจากขนาดเล็กไปหาใหญ่ที่สุด ไปดูกันค่ะ ว่าจานใบไหนจะใหญ่พอที่จะจับสัญญาณจากต่างดาวได้บ้าง อันดับที่ 10 Parkes Observatory ประเทศออสเตรเลีย เริ่มต้นที่อันดับ 10 กับกล้องระดับตำนาน Parkes Observatory หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า The Dish สร้างเสร็จในปีพศ 2504 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 64 เมตร แม้จะดูเป็นน้องเล็กในกลุ่มนี้ แต่ความสำคัญของมันคือ การเป็นตัวรับสัญญาณภาพวินาทีประวัติศาสตร์ ตอนที่นีล อาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์ ขนาดของมันใหญ่โตเทียบเท่ากับสนามบาสเกตบอล 4 สนาม มาวางเรียงกันเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 9 Lovell Telescope ประเทศอังกฤษ อันดับ 9 คือ Lovell Telescope ตั้งอยู่ที่หอดูดาวจอเรลแบงค์สร้างเสร็จในปีพศ 2500 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 76 เมตร มันคือจานวิทยุที่ขยับได้ใบแรก ๆ ของโลกที่มีขนาดมหึมา ความสำคัญคือการติดตามดาวเทียมดวงแรกของโลกอย่างสปุตนิก และยังคงทำงานหนักในการศึกษาพัลซาร์จนถึงปัจจุบัน ขนาดของมันสูงใหญ่พอๆกับตึก 20 ชั้น ลองนึกภาพตึกทั้งหลังที่หมุนตัวไปมาเพื่อฟังเสียงดาวดูสิคะ อันดับที่ 8 RT70 หรือกาเลนกี้ ประเทศรัสเซีย ขยับมาที่อันดับ 8 กับยักษ์ใหญ่จากรัสเซีย RT70 ที่ตั้งอยู่ในกาเลนกี้ สร้างเสร็จในปีพศ 2521 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เมตร ความสำคัญของจานใบนี้ คือการเป็นเครือข่ายสื่อสารอวกาศห้วงลึก เพื่อติดตามยานสำรวจดวงดาวต่างๆ ของรัสเซีย และยังใช้ส่งสัญญาณเรดาร์ไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยที่โคจรใกล้โลกอีกด้วย แข็งแกร่งสไตล์หมีขาวจริง ๆ ค่ะ อันดับที่ 7 DSS 43 หรือแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย อันดับ 7 คือ Deep Space Station 43 หรือ DSS 43 ตั้งอยู่ในแคนเบอร์รา สร้างเสร็จในปีพศ 2516 มีขนาด 70 เมตรเช่นกัน แต่มันมีความสำคัญระดับจักรวาล เพราะมันเป็นจานหลักเพียงใบเดียวในซีกโลกใต้ ที่สามารถส่งคำสั่งไปหายาน Voyager 2 ที่อยู่ห่างออกไปนอกระบบสุริยะได้ ขนาดความกว้างของมันกว้างพอที่จะนำ Boeing 747 มาจอดนอนเล่นบนจานได้สบายๆเลยละค่ะ อันดับที่ 6 Goldstone DSS 14 หรือ Mars ประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับที่ 6 คือยักษ์ใหญ่กลางทะเลทรายโมฮาวี Goldstone DSS 14 หรือฉายาว่า Mars สร้างเสร็จในปีพศ 2509 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เมตร ความสำคัญคือการเป็นด่านหน้าในการรับข้อมูลจากยานสำรวจดาวอังคารและดาวเคราะห์รอบนอกทั้งหมด พื้นผิวจานที่เรียบกริบระดับมิลลิเมตร เทียบกับขนาดจานที่ใหญ่โต เหมือนกับเอาแผ่นซีดีขนาดมหึมามาวางไว้กลางทะเลทราย เพื่อฟังเสียงกระซิบจากขอบจักรวาลเลยค่ะ อันดับที่ 5 เทียนมา 55 เมตร ประเทศจีน อันดับที่ 5 คือเทียนมา Radio Telescope ในเซี่ยงไฮ้ สร้างเสร็จในปีพศ 2555 แม้เส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 65 เมตร แต่ความสำคัญของมันอยู่ที่ความไวและความแม่นยำในการรับสัญญาณความถี่สูง ที่เหนือชั้นกว่าจานรุ่นเก่ามาก มีบทบาทหลักในการนำทางยานอวกาศฉางเอ๋อไปสำรวจดวงจันทร์ของจีน จานใบนี้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวราวกับจานดาวเทียมจากโลกอนาคตเลยค่ะ อันดับที่ 4 เอฟเฟลสเบิร์ก 100 เมตร ประเทศเยอรมนี เข้าสู่ 4 อันดับสุดท้ายกับเอฟเฟลสเบิร์ก สร้างเสร็จในปีพศ 2515 มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 100 เมตร ความพิเศษคือมันเป็นจานวิทยุที่หมุนและปรับทิศทางได้ทั้งใบที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ความสำคัญคือการศึกษาการเกิดใหม่ของดวงดาวและหลุมดำในดารากาศที่ห่างไกล ขนาดของจานใบนี้ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐานหนึ่งสนามเต็มเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าเราต้องหมุนสนามฟุตบอลทั้งสนามตามดวงดาว มันจะอลังการขนาดไหน อันดับที่ 3 Green Bank Telescope ประเทศสหรัฐอเมริกา เข้าสู่ 3 อันดับสุดท้าย Green Bank Telescope สร้างเสร็จในปีพศ 2545 มีขนาดจานกว้างถึง 100 เมตรเช่นกัน แต่ออกแบบมาเป็นจานแบบ off axis หรือจานเบี่ยงศูนย์ เพื่อไม่ให้มีอะไรขวางสัญญาณ ความสำคัญคือ มันเป็นกล้องวิทยุที่หมุนได้รอบทิศทางที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน ด้วยความสูงกว่า 148 เมตร มันสูงยิ่งกว่าอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเสียอีกนะคะ เป็นยักษ์ใหญ่ที่ยืนสงบนิ่ง ๆ อยู่ในเขตปลอดสัญญาณวิทยุ เพื่อฟังเสียงจากจุดกำเนิดเอกภพ รองแชมป์คือตำนานที่ชาวโลกจดจำ Arecibo Observatory สร้างเสร็จในปี พ.ศ. 2506 มีขนาดมหึมาถึง 305 เมตร ความพิเศษคือ ตัวจานถูกสร้างฝังลงในหลุมยุบตามธรรมชาติ ความสำคัญคือการส่งเมสเสจแรกของมนุษยชาติออกไปหาเอเลี่ยนในปี 1974 แม้ตอนนี้ตัวจานจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ชื่อของมันยังคงเป็นไอคอนของการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ขนาดของมันใหญ่โตจนเราสามารถนำตึกแถวเป็นร้อยคูหา ลงไปกองรวมกันในจานได้สบายๆ เลยละค่ะ และอันดับ 1 FAST หรือ 500 Meter Aperture Spherical Telescope ประเทศจีน และที่สุดของดวงตาแห่งสวรรค์ ผู้ครองตำแหน่งกล้องโทรทรรศน์วิทยุจานเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือ FAST หรือฉายาเทียนหยาน ที่แปลว่าดวงตาสวรรค์ สร้างเสร็จในปี พ.ศ. 2559 ตั้งอยู่ในหุบเขาที่มณฑลกุยโจว มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมหาศาลถึง 500 เมตร ความสำคัญสูงสุดคือ การค้นหาพัลซาร์ใหม่ๆ และการตรวจจับสัญญาณที่อ่อนที่สุดจากกาแล็กซีที่ห่างไกล ขนาดความอลังการของมันคือ ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล 30 สนามรวมกัน ถ้าคุณนำน้ำเปล่ามาเทใส่จานใบนี้ มันจะใหญ่พอที่จะแบ่งให้คนทั้งโลกดื่มได้คนละ 5 ลิตรเลยทีเดียว นี่คือที่สุดของวิศวกรรมที่สร้างมาเพื่อเปิดความลับของจักรวาลอย่างแท้จริงค่ะ โลกของดาราศาสตร์วิทยุพาเราไปไกลกว่าที่ตาเห็นเสมอ และกล้องยักษ์เหล่านี้คือสะพานเชื่อมเราเข้ากับความลึกลับของเอกภพ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ